สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพีกิฟพีเดพี card อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาใน topic content ที่ว่าที่เขาเงียบไปแบบนี้นะ เขาจะเอายังไงต่อกับเรา ที่เขานิ่งหรือเขาเงียบแบบนี้ เขาจะเอายังไงต่อกับเรา เลือกจากสองสัญลักษณ์นะคะ สมุดโน้ต สีชมพูเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าไหน อันนี้เป็นหมาละกันนะคะ อันนี้เป็นหมูนะคะ สีชมพู หมากับหมูนะคะ สีชมพูเช่นเดียวกันเลย แล้วก็เด็กสีชมพูมา เอ่อทำนายด้วยนะคะ เลือกจากสมุดโน้ต ที่ใช่ที่ชอบก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ กับ topic content ที่ว่า ที่เขาเงียบหรือนิ่งไปแบบนี้ เขาจะเอายังไงต่อกับเรานะคะ เขาจะเอายังไงต่อกับเรา อาจารย์ชอบสีชมพู <laughs> นะ เห็นเป็นอย่างนี้ก็เถอะก็นะมุ้งมิ้งเหมือนกันนะคะ เลือกได้แล้วไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสมุดโน้ต เล่มนี้นะคะ กับ topic content ที่ว่า ที่เขานิ่งเขาเงียบไปเขาจะเอายังไงต่อกับเรานะ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเปิดกัน อุ๊ย <laughs> หล่น สักครู่สักครู่ ในช่วงที่เราเปิดไพ่นะคะ เก็บเอาไพ่ขึ้นมาเนี่ย เอ่อ ประชาสัมพันธ์นะคะ คอร์สเรียนอ่านไพ่ เอ่อ เรียนอ่านไพ่ up skill ร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิติเลื่อนสอนนะคะ พอดีอาจารย์จะเดินทางออกจากจังหวัด คลิปนี้ทำก่อนที่จะเดินทางนะ อืม เลื่อนสอนเป็นวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า นะคะ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า เรียน สิบ วัน วันละชั่วโมงครึ่งนะ ร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิติเนาะ ที่อาจารย์เปิดอ่านให้คุณเห็น เอ่อ ใน YouTube ใน TikTok เนี่ยแหละค่ะนะ ถ้าสนใจอยากร้อยเรียงอ่านไพ่แบบนี้นะ ในคอร์สก็จะอ่านจากสถานการณ์จริง ก็คือเอาดวงคุณมาเป็นดวงครูนะ อ่านตามหน้าไพ่จริง ทริคเทคนิค ทริคเทคนิค เอ่อ มันเยอะอะ มันต้องอ่านหน้าไพ่จริงถึงจะบอกทริคเทคนิคตรงนั้นไปได้ นะคะ แต่ทริคเทคนิคเด่นๆเนื้อๆเนี่ย ก็จะบอกว่าต้องจับไพ่แบบไหนอ่านยังไง นะ แล้วส่วนว่าส่วนที่เหลือก็คือตามหน้างาน ถ้าใครสนใจอยากจะอ่านร้อยเรียงไพ่ให้ได้ แล้วก็ได้ดูดวงเหมือนได้ดูดวงด้วยนะคะ ทั้งเรียนทั้งได้ดูดวงฟรีนะคะ ก็ add ไลน์จองที่เรียนได้ราคาคอร์สถูกมาก หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองถูกนะคะ ถูกมากๆเลย โอเค ไปดูที่สถานการณ์คุณและเขาก่อนละกันนะว่าแบบไหนยังไง แน่นอนเป็นดวงแบบโดยรวมไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เอามีคนถามว่าถ้าเอ่อโรงเรียนคอร์สแล้วจะอ่านไพ่ได้อย่างอาจารย์ไหม อาจารย์ก็สอนอย่างที่อาจารย์อ่าน ให้กับคุณทั้งหมด ไม่ได้กักนะคะ ไม่ได้ห่วงวิชา ก็อยู่ที่คุณจะพัฒนา การพัฒนาไม่ได้ว่าเรียนอย่างเดียวแล้วคุณไม่ฝึกฝน ถ้าคุณไม่ฝึกฝนต่อให้คุณเรียนคอร์สแพงๆ หรืออาจารย์สอนให้ทุกอย่างให้คุณแล้ว แล้วคุณไม่ได้ฝึกฝน มันก็ทำให้คุณเก่งไม่ได้ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะคะ โอเค มาดูกัน สถานการณ์ผู้ที่เลือกสมุดโน้ตเล่มแรกกับเขาคนนั้นนะคะ อืม เจเจวิล อาจารย์มองว่ายังไม่ได้เลิกนะ แล้วยังไม่ได้จบ ยังไม่ได้จากอะไรจากกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อย Four of Cups มันไม่ก้าวข้ามผ่านกับความเหนื่อยนี้ไปได้เลย ตัวคุณเองจากหน้าไพ่อาจารย์มองว่าตัวคุณเองนะ เอ่อ ทำงานในความสัมพันธ์คือทำงานมาก แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือน้อยเสียเหลือเกิน อืม The Hierophant จนปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าคุณเริ่มทำใจและเข้าใจมันแล้วเนาะ เอ่อ Six of Pentacles อืม เหมือนกำลังปรับพลังงานใหม่ Devil มีไพ่มารไพ่พระเกิดขึ้น เออ บางทีสิ่งตรงนี้อาจารย์เห็นตรงนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ การที่คุณเจอสถานการณ์แบบนี้ การไม่ได้ดั่งใจ เพื่อคุณจะได้เติบโตเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณทางด้านนั้นๆนะ อาจารย์บอกแบบนี้เลย ไพ่ถ้วยขึ้นมา <coughs> ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย สิ่งที่อาจารย์รู้ก็คือความถูกใจคุณ คุณเรียนรู้กับความถูกใจคุณโดยปรับพลังงานเพื่อพัฒนาตัวเองทางด้านจิตวิญญาณ ในความถูกใจที่ถูกต้องมากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ อันนี้บอกเลยนะ อันนี้บอกเลยอ่ะถ้าใครอยากเช็คพลังงาน spiritual นะ เออจิตวิญญาณว่าคุณเติบโตทางด้านไหน สามารถเช็คอาจารย์ได้ อาจารย์สามารถเช็คให้คุณได้นะว่าคุณเติบโตทางด้านจิตวิญญาณทางด้านไหน และเติบโตแล้วหรือยังเนาะอืม spiritual level ของคุณนะคะ เช็คได้นะ เช็คได้ อืม The Devil มันจะมีตัวหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งในชะตาของคุณนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณเป็น เหมือนคุณชอบแบบนี้ แต่สิ่งที่คุณได้มามันไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่คุณจะเรียนรู้กับสิ่งที่มันไม่ชอบ แต่แต่มันจะโตแล้วทำให้คุณดีขึ้นจากสิ่งที่คุณไม่ชอบนะ โอเค Nine of Wands Ace of Wands อืมอืมอืมอาจารย์ว่าคุณกำลังเรียนรู้กับบางสิ่งนะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ก้าวขึ้นไปในทางด้านเติบโตด้านจิตวิญญาณนะคะ อาจารย์มองว่าคุณกำลังสับสนว่าคุณจะทำอย่างไรดีนะคะอ่าอันนี้ก็ขอยกเคสยกนอกเหนือจากการเติบโตด้านจิตวิญญาณละกันนะคะจากหน้าไพ่สถานการณ์คุณนะ ต้องบอกเลยว่า สิ่งที่คุณเจอในปัจจุบัน ในเรื่องของความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่คลาคาซัง และความสัมพันธ์นั้นเป็นการทำงานในความสัมพันธ์ที่คุณเหนื่อยมากๆ ที่คุณพยายามทำเพื่อให้มันได้บางสิ่งบางอย่าง เอ่อ ในลักษณะที่คุณยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อจะทำตรง ตรงนั้นเนาะ แล้วมันทำให้คุณฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เออ ตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ เฮ้ย มันเหมาะกับเราแล้วหรือยัง หรือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เราต้องการอะไร หรือเราทำมากเกินไปในความสัมพันธ์ และเป็นไปได้ว่าตอนนี้คุณกำลังถอยห่างออกจากเขานะ ให้ความรู้สึกที่ห่างเหินออกมา ถึงแม้คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ก็จริง แต่ความรู้สึกของคุณไม่เป็นเหมือนเดิมนะ ไม่เป็นเหมือนเดิม คุณกำลังทำตัวเองใหม่ ในลักษณะที่ว่าไม่เอาใจลงไปเล่นมาก หรือไปทุ่มมาก ที่มันทำให้สิ่งที่คุณต้องทำกับเขาแล้วมันเจ็บมากไปกว่าเดิม คุณต้องการเคลียร์ เคลียร์ความเจ็บปวดตรงนี้ออกไปนะคะ โอเค นี่คือสถานการณ์คุณและเขาเนาะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุดิน พฤษภมังกร ราศีเอ่อมังกรนะคะ ราศีพฤษภ อืม นายสว่านธาตุไฟเมฆสีธนูได้ด้วย โอเค ก็นี่คือสถานการณ์คุณและเขานะ อ่ะ เราก็จะไปดูกันต่อว่า ที่เขาเงียบและนิ่งไป เขาจะเอายังไงต่อกับเรานะ ก็แน่นอนเป็นดวงแบบโดยรวม ไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้น เอ่อ ผลการทำนายอย่าซีเรียสกับมันนะคะ อย่าซีเรียสกับมันนะ อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ที่เขานิ่งแล้วเขาเงียบไป เขาจะเอายังไงต่อกับเราคะ เขายังไงต่อจ๊ะ อืม เขาจะยังไงต่อ High Priestess เงียบเหมือนกัน <laughs> ได้เดี๋ยวดูกันต่อนะ เงียบ คุณเงียบ เขาก็เงียบ เอ่อ The Magician อืม เขากำลังครุ่นคิดค่ะ นะ อาจารย์หน้าไพ่ว่าครุ่นคิด Queen of Cups Seven of Wands อ่า เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ High Priestess เขาจะยังไงต่อกับเราคะ Chariot เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางทัศนคติ ในมุมของเขานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เอ่อ มันมีความเห็นต่าง คุณอยากได้แบบนี้ แต่เขามองว่าแบบนี้มันไม่ ไม่ต้องก็ได้นะ ฟีลประมาณนั้น มันจะมีการเอาชนะค้าคานกันอยู่เสมอ ไม่มีใครยอมใคร คุณจะรู้สึกเหนื่อยมากกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ในมุมเขาเขาก็มองว่าเขาก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณไม่ค่อยเข้าใจเขาสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้หน้าไพ่นี้นะ The Magician Justice Magician Justice โอเค Queen of Cups Six of Pentacles โอ้ Five of Cups เหมือนกันเนาะ Seven of Wands Five of Cups The World อืม โอเค แปดถ้วย Eight of Cups อืม นะ โอเค แล้วก็มาดูกันว่าที่เขานิ่งแบบนี้นะ เขานิ่งแบบนี้เขาจะยังไงต่อกับเราเนาะ High Priestess Chariot Magician Justice เขาอยากกลับมานะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากกลับมา เขาก็ครุ่นคิดพิจารณาว่าปัญหาอะไรที่ทำให้เราแบบ เฮ้ย มันอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันชอบเอาชนะกันเสมอ มันไม่ได้อยู่เหมือนคนรักแต่มันอยู่เหมือนเป็นต้องรบกันนะ Chariot ก็เป็นไพ่นักรบได้ เอ่อ มีได้ความคิดเห็นต่าง Magician Justice Queen of Cups Six of Pentacles อืม เอ่อ เจ็ดไม้ห้าถ้วย มุมเขาเขาก็เหนื่อยนะคะ อาจารย์บอกเลยมุมเขาเขาก็เหนื่อย ขอดูอันนี้หน่อยแล้วกัน ขอดู Chariot หน่อย เจ็ดดาบ อ่ะ ขอดู Queen of Cups หน่อย สองไม้ Two of Wands Ace of Wands อืม โอเค เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ The Tower Judgment โอ้ โอเค โอเค นะคะ หน้าไพ่นะคะ จากประมาณว่า ถ้าเขานิ่งเขาเงียบใส่คุณแบบนี้ เขาก็อยากรอดูท่าทีว่าตัวคุณจะเอายังไงต่อกับเขา เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ในลักษณะที่คุณและเขาไปต่อด้วยกันได้อย่างยุติธรรม เนาะ ไม่มีใครเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไป Queen of Cups สองไม้แปดไม้ เอ่อ ในลักษณะที่เขาจากหน้าไพ่นะคะ อาจารย์มองว่าเขาจะพยายามเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้น เข้าใจคุณมากยิ่งขึ้นนะ แต่ด้วยความเป็นตัวตนของเขา แล้วก็ความเป็นตัวตนของคุณ เอ่อ สิ่งเนี้ยคือคนเราอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วถ้าเกิดเขาพยายามในทิศทางเดียวนะ เขาก็กลัวว่าเขาจะไม่สามารถจะพยายามไปได้ต่อได้มาก เอ่อ Seven of Wands และ Five of Cups Ace of Cups ตรงนี้เนาะ แต่เขาจะปล่อยวางกับทุกอย่างที่เขา fail ที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้เขายังอยากมีคุณต่อ The World นะ บอกเลยว่าอยากมีคุณต่อ ไม่ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงที่ผ่านมา เขาอยากมีคุณต่อ เขาจะปล่อยอดีตนะ สิ่งที่มันไม่โอเค ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาที่ทำกับคุณ หรือตัวคุณที่ทำกับเขา เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ไปต่อในความสัมพันธ์ในลักษณะที่ เอ่อ ยุติธรรมต่อเราทั้งคู่ อืม ยุติธรรมต่อเราทั้งคู่ สองไม้ แปดไม้ตรงนั้น สิบไม้ หกไม้ กลายเป็น สิบไม้ หกไม้นะคะ มันมีการบวกลบเนาะ ในคอร์สก็จะสอน เอ่อ เป็น สิบไม้ หกไม้ หมายความว่าไง การไปต่อในความสัมพันธ์ที่ เขาจะมีกับคุณเนาะอาจจะมาในลักษณะห่างเหินกันไปก่อนนะห่างเหินกันไปก่อน ค่อยๆขยับเข้ามาในความสัมพันธ์ที่ไปไกลมากกว่านั้น เพราะเขาคิดว่าเขาคงเป็นเพื่อนกับคุณได้ไม่นาน เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือมากกว่านั้นนะคะ judgment แล้วเขาจะรอดูท่าทีแล้วก็ท่าทางของคุณว่าคุณพร้อมที่จะกลับไปในความสัมพันธ์เหมือนเดิมกับเขาอีกไหม แต่หน้าไพ่อาจารย์เห็นถึงความไม่ชัดเจน นะคะ หน้าไพ่นี้อาจารย์เห็นถึงความไม่ชัดเจน เป็นในเรื่องของเกินถึงคำว่าเพื่อน บางคู่ก็อยู่ใน friend with benefit แบบนั้นนะ ความไม่ชัดเจน ซึ่งเขาก็อยากจะกลับมาในรูปแบบเหมือนที่เคยเป็นเนาะ แต่แน่นอนสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ ความคิดของเขาที่เขานิ่งเงียบ เขาไม่ต้องการแค่เพื่อนจากคุณ แต่การกลับเข้ามาก็กลับเข้ามาก่อน อยู่ห่างๆแบบห่วงๆดูท่าทีคุณก่อน ว่าคุณจะต้องการเขาแบบไหน ซึ่งตัวเขาเองถ้ามีโอกาสเขาจะแสดงออกอย่างทันทีเลยว่าเขาสิ่งที่เขาต้องการก็คือการกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขานิ่งเงียบใส่เขาจะยังไงต่อก็ดูแบบ กำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ว่าจะมาเริ่มต้นกันใหม่แบบกับคุณได้ยังไงที่มันโอเค ที่คุณโอเคเขาก็โอเคเนาะในลักษณะนี้อาจจะเข้ามาในลักษณะที่ห่างกันก่อน ห่างเหินกันก่อนเอ่ออาจจะเข้ามาอยู่รอบๆตัวคุณ แต่ในที่สุดสิ่งที่เขาต้องการที่สุดนะคะ คือ มันมากกว่านั้นที่ไม่ใช่แค่อยู่รอบๆตัวคุณเนาะอาจารย์อธิบายสั้นๆให้นะ ก็เป็นไปในลักษณะนี้คือกลับมานะ คิดกลับมา อืม คิดกลับมานะ แต่จะเป็นในลักษณะที่ตัวคุณต้องแสดงออกด้วยเหมือนกันว่าคุณต้องการเขา เพราะ Magician นะ พอ Magician ปุ๊บ เริ่มต้นหนึ่งเขาก็จะกลับมา เริ่มต้นหนึ่งกับคุณเช่นกันนะ ในลักษณะนี้ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศี เอ่อตุลราศีกรกฎ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ได้นะคะ ก็จบเรียบร้อย เป็นดวงแบบโดยรวม ไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสอย่าเครียดกับผลการทำนายขำๆก็พอเนาะเออสนใจลงคอร์ส Up Skill ซึ่งเลื่อนไป เปิดวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ก็ add ไลน์จองที่เรียนกับแอดมินได้ หรือสนใจดูดวง ส่วนตัวหาเลขเบอร์โทรมงคลเอ่อแก้ไขเลขที่บ้าน แก้ไขทะเบียนรถ หรือหาจัดหาทะเบียนรถมงคล อาจารย์ก็ทำนะคะ ที่เหมาะกับพลังงานคุณนะเออที่เหมาะกับพลังงานคุณนะ อาจารย์ก็ทำเหมือนกันนะคะถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขหรือแก้ไขตัวเลขอะไรเงี้ยก็ add ไลน์ สอบถามแอดมินก็ได้ ถ้า add มาแล้วนะ สอบถามแอดมินเดี๋ยวมันจะเป็นข้อความอัตโนมัติขึ้นก่อน เดี๋ยวแอดมินก็จะไปตอบนะคะ ถ้าแอดถ้าคุณหมอไม่ขี้เกียจรอแอดมินหรืออยากจะคุยกับอาจารย์โดยตรงก็พิมพ์หนึ่งเก้าอีกครั้งนะพิมพ์หนึ่งเก้าอีกครั้งจะจองคิวดูดวง หรือสอบถามบริการด้านอื่นๆก็ได้นะคะ ทุกบริการโอนเท่ากับจองไม่ได้โอนคือไม่ได้จองนะคะ ก็ต้องบอกไว้แบบนี้ โอเคก็แจ้งไว้นะที่นี้ ขอบคุณที่การไลค์ขอบคุณที่การ subscribe ขอบคุณที่การเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสมุดโน้ตเล่มนี้กับ topic content ที่ว่า ที่เขานิ่งเงียบแบบนี้นะคะ เขาจะเอายังไงต่อกับเราเนาะโอเค ก่อนที่เราจะไปทำนายกันนะคะ ช่วงเอาไพ่ออกจากกล่องประชาสัมพันธ์คอร์ส upskill ร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิติอาจารย์เลื่อน สอนเป็นวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เลื่อนสอนเป็น สิบหก ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกาคือจะเดินทางออกต่างจังหวัดกลัวกลับมาไม่ทันนะ ไปพักผ่อนนิดนึง <laughs> อ่า ไปพักผ่อนนิดนึงนะ อ่า ถ้าใครสนใจลงคอร์ส ซึ่งคอร์สจะสอนร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิติที่อาจารย์อ่านในคลิปเนี่ยให้คุณดูเนี่ยแหละค่ะนะ ว่าแบบไหนยังไงก็จะสอน key หลักๆของมัน แล้วก็ trick เทคนิคจากหน้างานจริง สถานการณ์จริง คือเอาดวงคุณมาเป็นดวงครูในการอ่านไพ่นะคะ ก็เหมือนกับได้เรียนด้วย แล้วก็ได้ดูดวงฟรีด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้ได้เรียนแถมได้ดูดวงฟรีนะ ก็ add ไลน์จองที่เรียนมาได้ เรียน สิบ วันเลยนะ เออ สิบ วันวันละชั่วโมงครึ่งนะ สนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนได้เลยนะ อืม โอเค ดูสถานการณ์คุณและเขาก่อน ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งศูนย์เก้าเก้า บาทนะคะ ไม่ได้แพงนะ พันกับเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ มาดูกันค่ะ สถานการณ์คุณและเขาค่ะ Seven of Swords เนอะ อืม เหมือนบางคนอาจจะมีการ move on ไปแล้วนะคะ move on ไปแล้วแล้วกลับมาดู เฮ้ย ยังไง เอ่อ move on ไม่สุดนะ อาจารย์บอกว่า move on ไม่สุด Chariot หรือนัยยะหนึ่งนะ นัยยะหนึ่งก็กลับมาในความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ อืม เดี๋ยวขอดูต่อแล้วกัน ไพ่ไม่ได้ ไพ่ไม่ได้หนีกันหน้าไพ่ของอันที่แล้วเลย ขอกรีดไพ่อีกที Seven of Swords Chariot เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างทั้งด้านเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา ระยะทาง ทัศนคติได้เนาะ มีความเหนื่อยนะ อยู่กับเขา คุณก็รู้สึกเหมือนคุณสู้อยู่ตลอดนะคะ Two of Cups รักนะคะ ไม่ใช่ไม่รัก แต่ก็มีความเหนื่อย จากความเห็นต่างในเรื่องของความสัมพันธ์ Ten of Pentacles บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะที่ เอ่อ เพื่อนสนิทก็ได้เนาะ เพื่อนสนิทคนใกล้ชิดนะ หรือรู้จักกันมานานนะ รู้จักกันมานานในลักษณะนี้นะ Ten of Pentacles แต่อาจจะเป็นการแอบรักกันก็ได้ในยะหนึ่งนะคะ อืม Seven of Swords Ace of Wands เนาะ Strength อืม Chariot แล้วก็ Strength มีการแอบรักกันในหน้าไพ่นี้ไหมคะ ฮะ รักนะแต่ไม่แสดงออกรู้นะว่าชอบกัน แต่ไม่แสดงออกเหรอแอบกิ๊กอย่างเงี้ยเนาะ เออ หกเหรียญนะ แสดงออกได้แค่เล็กๆน้อยๆ Two of Swords เพราะสิ่งที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ตกลงเธอชอบฉันเหมือนที่ฉันชอบเธอไหม เออ ตอนนี้มีการถอยๆออกมาในความสัมพันธ์นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ สถานการณ์ สถานการณ์ก็เป็นไปในลักษณะที่ว่า เออ คือนะ หน้าไพ่นี้อ่านอย่างนี้เลย อยู่ในลักษณะที่ว่ารู้สึกว่าชอบกัน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เอ่อ เลยไม่รู้ว่าจะไปต่อแบบไหนยังไงในความสัมพันธ์ดี บางคู่อาจจะพูดคุยกันผ่าน เอ่อ สื่อออนไลน์ สื่อโซเชียล ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ มาพอสักพัก แต่เราเป็นสถานะอะไรกัน ซึ่งคุณไม่รู้เลย ก็เลยทำให้ตอนนี้ เฮ้ย ยังไง เราจะวางตัวแบบไหนกับความสัมพันธ์นี้ มีการถอยออกมาแล้วนะคะ มีการถอยออกมาแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณกำลังแบบหันกลับมาให้กับคุณค่ากับตัวเอง เอ่อ ถอยออกมาก่อน แล้วการถามว่าเขาทักมาพูดคุยก็คุยนะ เออ คุยได้นะ แต่ไม่ลงลึกเหมือนเดิม แต่ยังรู้สึกเหมือนเดิมไหม ก็ยังรู้สึกนะคะ แต่ไม่ลง ลงลึกทางด้านความรู้สึกเหมือนเดิม บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันไม่ได้มีแค่คุณและเขา อาจจะเป็นเรื่องของแอบชอบกันที่คนใดคนหนึ่งมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ มีคนของตัวเองแล้วก็ได้เนาะ โอเค นี่คือสถานการณ์คุณและเขาเนาะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศี เอ่อ กรกฎ ราศีสิงห์ ได้เนาะ อ่ะ มาดูกัน มาดูกันว่านะคะ ที่เขานิ่ง เงียบไปนะ เขาจะเอายังไงต่อกับคุณนะ ที่เขานิ่งไปเงียบไป เขาจะเอายังไงต่อกับเราคะ มาโวนส์ เขาก็เหมือนว่าปัญหาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นซ้ำซากนะคะ นะ Vertical ตอนนี้เขามองว่าคุณเอาแต่ใจอ่ะ อืม คุณไม่สนใจเขา แล้วก็ปัญหาเรื่องเดิมๆ เออ เหมือนว่าอาจารย์มองว่าหน้าไพ่เนี่ยมันมาจากการที่เราไม่คุยกัน รู้สึกแบบนั้น พอเก้าเหรียญจะอยู่ในลักษณะนิ่งๆแหละ ไม่สนแล้ว แล้วคุณก็ไม่สื่อสารออกไปกับเขาว่าคุณจะเอาอย่างไรกับเขา เอ่อ ในลักษณะนี้คือเอาความเงียบ เอ่อ มาทำงานนะคะ Nine of Wands อืม Nine of Wands Eight of Swords นะ คุณแสดงออกจากการคุณเงียบจริงๆ นะ คุณอาจจะพูด หรือแสดงออกโดยใช้คำพูดไปบางสิ่ง เพื่อแสดงจุดยืนของคุณอย่างจริงจังนะ แล้วคุณก็ทำอยู่ตอนนี้นะคะ เออ มันเป็นปัญหาเรื่องเดิมด้วย Nine of Wands เอาไงต่ออ่ะเธอ Eight of Swords บางคู่บางเคสอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการบล็อก ไม่บล็อกโซเชียลก็บล็อกท่าทาง บล็อกการแสดงออกนะคะ เออ เก้าเหรียญ The World อาจารย์ขำไพ่อะขำไม่ใช่อะไรนะเขามองว่าคุณเอาแต่ใจอะอืม Four of Cups Four of Pentacles Eight of Swords Four of Pentacles เอ่อ Nine of Pentacles เอาไงต่อเนี่ย ไพ่ไม่ชัดเลยนะ ถ้าถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยก็เหมือนว่าเขาไม่โอเคกับการที่คุณแบบอยู่ดีก็นิ่งไปเงียบไปแสดงออก แล้วมันเป็นอย่างนี้ประจำเสมอเนาะมีอะไรไม่คุย เออเขาก็เลยทำในลักษณะที่เออในเมื่อเธอไม่คุยฉันก็ไม่คุยนะ ไม่ชอบกับการที่เธอนิ่งไปแบบนี้เขาจะยังไงต่อถ้าแค่นี้นะ ก็คือเขาจะนิ่งกับคุณเหมือนกันนะหน้าไพ่นี้คือเขาจะนิ่งกับคุณเหมือนกัน ในลักษณะนี้อะคุณนิ่งเขานิ่งจนกว่าคุณจะเอาอะไร หรือจะยังไงจะสื่อสารกับเขาแบบไหนนะคะเอ่อเก้าไม้ถามว่าเขายังต้องการคุณไหมก็ยังต้องการนะไม่ใช่ไม่ต้องการขอดู The World หน่อย Page of Pentacles คือเขายังอยากมีคุณอยู่นะ The Star แต่สิ่งที่มันเป็นก็คือเขาจะไม่ง้อคุณ เพราะอะไร เพราะเขามองว่าเมื่อก่อนคุณให้ความสำคัญกับเขาให้ priority กับเขาพอสมควรซึ่งเขาต้องการตรงนั้นกลับคืนมา เออ เนาะ แต่การที่ตอนนี้คุณนิ่งใส่เขาเขาไม่โอเคกับสิ่งที่คุณเป็นนะ Four of Swords เพราะฉะนั้นเขาต้องการความ เอ่อ เด่นไม่ใช่ความเด่นความที่ว่าคุณให้เขาเป็นคนสำคัญในชีวิตของคุณกลับคืนมา ถ้าคุณอยากมีเขาคุณก็ต้องแสดงออกว่าคุณต้องการเขา ในลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้ก็อาจารย์ก็อ่านตามไพ่เลยเนาะ เอ่อ Seven of Pentacles เขารอคุณอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่รอ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ยังไม่ได้ชัดเจนหรือรู้จักกันแบบเหมือนเพื่อน เกินคำว่าเพื่อนอย่างเงี้ยซะมากกว่านะ ยังไม่ถึงกับขนาดเป็นความสัมพันธ์ commitment นะ ก็อย่างมากก็อาจจะเป็นคนคุยก็ได้นะ หรือในย่านหนึ่งก่อนหน้านี้มันดีกว่านี้ แต่กลับมาคือเขายังกลับอยากกลับนะเจ็ดเหรียญเนี่ยเจ็ดเหรียญสี่เหรียญมีตรงนี้ก็คือขอกลับมาเป็นเพื่อนก่อนก็ได้ จริงๆอยากกลับนะคะ แต่สิ่งที่เขาจะต้องการกับคุณก็คือให้คุณแสดงออกว่าคุณต้องการเขา นั่นแหละสิ่งที่เขาต้องการมากๆ ดังนั้นสรุปให้ได้ว่าเอ่อที่เขานิ่งแล้วก็เงียบไปแบบนี้เขาจะยังไงต่อกับคุณก็อยากกลับมาแหละ ในความสัมพันธ์ปัญหามันก็คือเรื่องเดิมๆอาจจะมีการบล็อกกันไหมหรือปิดกั้นการแสดงออกคุณไม่แสดงออกกับเขาไหมว่าเออคุณต้องการเขาเพราะเขายังต้องการคุณเสมอไม่ใช่ไม่ต้องการคุณ แล้วการที่คุณนิ่งใส่แบบเนี้ยเขา ก็ไม่ชอบเนี่ยเมื่อคุณนิ่งเขาก็จะนิ่งด้วย แต่ว่าเขาจะยังไงต่อก็คือรอให้คุณติดต่อนะถ้าจะพูดในหน้าไพ่นี่คืออยากกลับมาแต่รอให้คุณติดต่อเพื่อให้คุณแสดงออกว่าเขายังเป็นที่ต้องการของคุณเขาต้องการนี้ที่สุด ก็คือเป็น The Star ในความรู้สึกของคุณ เขาต้องการมากๆ แค่คุณแสดงออกกับเขาทักไปหรือแสดงออกว่าคุณยัง need เขาอย่างเงี้ย เออ ยังต้องการเขาเนี่ย เขาต้องการแค่นั้น แล้วเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ยังไงเขายังอยากไปต่อ ถึงแม้ ถ้าการกลับมาคุณอาจจะห่างเหินหรือเพิกเฉยเขาบ้าง แต่เขาก็ยังอยากคุยกับคุณ แล้วอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์กับคุณ เดี๋ยวเรื่องอนาคตค่อยว่ากันว่าจะไปยังไงแบบไหนอีกทีนะ นี่คือเขาเจอยังไงต่อกับคุณนะคะ ที่เขานิ่งแบบนี้ก็แค่รอคุณ เธอแสดงออกหน่อยสิว่าเธอต้องการฉันน่ะ นั่นแหละ สิ่งที่เขาเป็นนะคะ โอเค ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุดินพฤษภกรมกรราศีกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมได้เนาะ ก็จบเรียบร้อยเป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ มีธาตุดินไหมอาจารย์บอกยังธาตุดิน เออธาตุน้ำไอ้นี่ธาตุดิน เออธาตุดิน ธาตุดินพฤษภกรมกรบอกไปแล้วนะคะ โอเค ก็เป็นดวงแบบโดยรวมไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะ สนใจอยากจองที่เรียนนะคะ เราจะเรียนกันวันที่ เอ่อ วันที่อะไรอ่ะยี่เออ วันที่สิบหกถึงยี่สิบห้านะ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้านะ เลื่อนคอร์สออกไปนะว่าอาจารย์ไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็หรือสนใจจองที่เรียน เอ่อ ดูดวงส่วนตัว จัดหาเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคลแก้ไขพลังงานตัวเลขที่มีในชีวิตประจำวันของคุณนะ เลขทะเบียนรถเลขที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ อะไรเกี่ยวข้องกับตัวเลขเนี่ย หรือจัดหาทะเบียนมงคลอาจารย์ก็ทำนะคะ ใครสนใจสามารถทักแอดไลน์สอบถามกับแอดมินก็ได้ หรือเข้ามาจองคิวโดยตรงกับอาจารย์โดยการพิมพ์หนึ่งเก้าอีกครั้งจะมีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้น คุณสามารถ แอดไลน์เข้ามาแล้วพูดคุยกับอาจารย์โดยตรงก็ได้นะคะ สนใจอะไรแบบไหนก็แจ้งมาได้ และทุกบริการโอนเท่ากับจองนะคะ โอนเท่ากับจองเนาะ ทุกอย่างมีต้นทุนอย่างเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคลเนี่ย อาจารย์ก็ต้องไปจัดหานะคะ จัดหาคือก็ไปลงทุนมาก่อน ซึ่งพลังงานต้องตรงกับคุณเท่านั้นนะ ในลักษณะนี้ก็จะมีบางเบอร์ที่อาจารย์เก็บเก็บไว้อยู่ที่ว่าเฮ้ยมันเบอร์ดีรอคนที่เป็นเจ้าของมาจริงๆ ในลักษณะนั้นนะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้เก็บ ก็คือโอนจองมาแล้วอาจารย์ถึงจะไปหาให้ นะ ถ้าใครสนใจบริการด้านใดนะ เช็คพลังงาน spiritual level ของคุณได้ด้วยนะ ทางด้านเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของคุณเติบโตทางด้านจิตวิญญาณด้านใดนะ สามารถเข้ามาเช็คกับอาจารย์ได้นะคะ ก็สอบถามมาได้เนาะ โอเค ก็แจ้งไว้ณที่นี้ ขอบคุณที่การไลค์ขอบคุณที่การ subscribe ขอบคุณที่การเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ